เที่ยว1ม้าไทยชั้น 6 รวมชั้น 6 กับชั้น 7 กานาโชกับใจต้องมี คู่ม้าชั้นได้เปรียบ ดูแล้วตั้งใจมาสู้ใส่กัน จะชิงกันชนะ ม้ามีโอกาสถัดไป อาทีน่าฟลุกพรชนะชัย เที่ยว2ม้าไทยชั้น 4 รวมชั้น 4 กับชั้น 5 รุ้งทองกับงามตา คู่ม้าฟอร์มดี ล่าสุดโชว์ฟอร์มวิ่งไว้ดีมาก เหมาะเป็นคู่ชิง ม้าดีถัดไป วงเดือนกับดราก้อนบัดดี้ นัดก่อนวิ่งดี เที่ยว3ม้าไทยชั้น 2 เซอิตโซ ม้าวัยรุ่นฟอร์มดี นัดก่อนขี่สบายสบายเข้าที่ 2 วันนี้น่าจะชนะสบาย ม้ามีโอกาสถัดไป พี่ใหญ่กับมาฮา ฟลุกน้องบีบี ต้นจัดนัดก่อนชนะมาสบาย เที่ยว4ม้าไทยชั้น 3 ฟลายอเวม้าวัยรุ่นหุ่นสวยวิ่งไว้นัดก่อน ฝีเท้าดูเหนือมาก เหมาะจะเป็นตัวชนะ ม้าถัดไป คองคอร์ดกับขวัญใจพี่วิป และน้องวีย่า เที่ยว5ม้าไทยชั้น 1 ฟลายมีทูเดอะมูนกับอัคราเดช คู่ม้าฟอร์มดี แต่ดูแล้วอาจจะออกแค่ม้าเดียว ม้ามีโอกาสถัดไป วันมอฟลุกดวงพัทรา วิ่งดีมาหลายนัด เที่ยว6ม้าเทศชั้น 4 โดฮากับโรเบิร์ต คู่ม้าฟอร์มดี แต่อยู่ด้วยกันเลือกม้าใด ก็จะเป็นตัวชนะ ส่วนม้าดีถัดไป ปาร์ตี้ธงชัยกับเกรทอเกน เที่ยว7ม้าเทศชั้น 2 สแตนบายมีกับปีเตอร์ ฟอร์มสดชนะมาทั้งคู่ เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ม้าดีถัดไปขอโทษครับ ระวังแก้วมงคลนัดก่อนขี่ในมือตลอดสู้อย่างเดียวนอก เที่ยว8ม้าเทศชั้น 1 ชองเซลิเซ่กับไมกี้ คู่ม้าฟอร์มได้เปรียบ เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ม้ามีโอกาสตามมาควบหนึ่งในใจกับคุณเฮงเฮง ร่างกายกลับมาเข้าที่แล้ว เที่ยว9ม้าเทศชั้น3ชุดขอคุณสโรชากับมงคลมังกรคู่ม้าทีมเดียวกันลงมาวิ่งลองเชิงไว้แล้วออกตัวไหนก็มีสิทธิ์ชนะม้าดีมีโอกาสถัดไปขอบคุณครับระวังม้ามังกรฟอร์มเดิมเหนือ เที่ยว10ม้าเทศชั้น3ชุดกอมังกรตอง9กับมังกรตอง5คู่ม้าเทศเจ้าของเดียวกันออกอาวุธม้าใดก็ควรเป็นตัวชนะม้าดีที่มีโอกาสต่อไปซีดานฟลุกวินเดอร์บาร์ โชคดีมีชัยค่ะแฟนอาชาทุกท่าน